หอยเชลล์โอตาเตะเป็นๆแบบนี้มันจะอร่อยขนาดไหนไม่ต้องบินไกลไปถึงญี่ปุ่นพี่เอามาให้แล้วที่ไทยโอ้โหไปเดี๋ยวลองกันเลย เป็นหอยเชลล์โอตาเตะแบบเป็นๆนะจ๊ะพี่เอามาให้แล้วหลายคนบอกโอ้โหพี่ผมเคยกินแล้วโอตาเตะแต่เนี่ยเป็นๆเลยนะมาเดี๋ยววันนี้อุ้ยดูดิน้องเขาหนีบเดี๋ยวพี่ลองกินให้ดูเลย ส่วนวิธีกินก็หลากหลายมากนะจ๊ะแต่วันนี้เราเน้นง่ายๆนึ่งแล้วจิ้มซีฟู้ดเลยขอไปนึ่งแป๊บนึ่งเสร็จแล้วจ้าโอ้โหร้อนๆเลยตัวเบ้อเริ่มโอ้โห สดๆขอชิมน้ำก่อน อร่อยมากตัวเบ้อเริ่มใหญ่ๆไปเลยจ้ายังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะขอชิมก่อนคำแรก ร้อน หนึดๆอร่อยมากเดี๋ยวถ้าใครอยากใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็มีให้นะจ๊ะโหราดไปเลย อร่อยฟินมากกินเสร็จก็แวะเตือนภัยกันแป๊บหนึ่งมิจฉาชีพดูดคลิปพี่ไปใช้นะร้านจริงใช้บัญชีบริษัทเท่านั้นชื่อคนปลอมทั้งหมด